สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง Windows DIY ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้โปรแกรม Internet Download Manager ในการช่วยดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอไฟล์โปรแกรมต่างๆนะครับ เพื่อนๆใช้งานอยู่นะครับ แล้วเจอปัญหามันไม่สามารถใช้ดาวน์โหลดได้นะครับ พอจะดาวน์โหลดมันก็ขึ้นแจ้งเตือนต่างๆนะครับทำให้ไม่สามารถดาวน์โหลดไปได้นะครับ หรือเพื่อนๆเคยลบนะครับ แล้วติดตั้งใหม่แล้วนะครับ ก็ยังใช้งานไม่ได้อยู่นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ ก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาได้ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราทำการลบโปรแกรม IDM ตัวเก่าที่เพื่อนๆได้ลงหรือร้านคอมพิวเตอร์ ที่เพื่อนๆเอาคอมพิวเตอร์ไปให้ลงโปรแกรมให้นะครับ ได้ลงไว้นะครับ ก็ให้ลบ IDM ตัวเก่าออกก่อนนะครับ วิธีการลบนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตใน Windows 11 นะครับ Windows 10 มันก็จะทำงานคล้ายๆกันนะครับ ก็วิธีการลบของ Windows 11 นะครับ ก็ไปที่ Start นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting จากนั้นก็จะไปที่แอปนะครับ แล้วก็ไปที่ Installed App นะครับตัวนี้ แล้วก็เลือกหาที่ Internet Download Manager นะครับ คลิกตรงจุด 3 จุดตรงนี้นี่นะครับ หาโปรแกรม Internet Download Manager นะครับ แล้วก็คลิกตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Uninstall แล้วก็คลิกที่ Uninstall จากนั้นนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่า Internet Download Manager กำลังทำงานอยู่นะครับ โปรดให้ออกจากโปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าใครขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ก็มาคลิกที่ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเจอโปรแกรม Internet Download Manager นะครับ เราก็คลิกขวา แล้วก็คลิกที่ออกนะครับ จากนั้นเราก็มาคลิกที่ตรงจุด3จุดตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกที่ Uninstall จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการลบโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ ให้เราเลือกที่ลบทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดถัดไป จากนั้นนะครับก็กดเสร็จสิ้น แล้วเราก็จะลบโปรแกรม Internet Download Manager ที่เราลงไว้ออกนะครับ เมื่อลบออกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าแจ้งเตือนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ว่าการที่เราจะลบออกทั้งหมดนะครับ เราจะต้องทำการรีบูตเครื่องหนึ่งทีก่อนนะครับ ตรงนี้ ก็ให้เรากด cancel นะครับ เรายังไม่รีบูตเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆ ดาวน์โหลดเอกสารคำสั่งตัวนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดเอกสารคำสั่งมานะครับ ก็จะเจอคำสั่งนี้นะครับ เพื่อนๆก็ก๊อปคำสั่งนี้มานะครับ แล้วก็มาคลิกขวาที่ Start Menu นะครับ แล้วก็เลือกที่ Terminal Admin แล้วก็กด Yes เมื่อเปิด Windows PowerShell Admin ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการใส่คำสั่งที่เรา Copy เมื่อกี้ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็กด Enter จากนั้นนะครับ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้ เรา พิมพ์นะครับ ให้เรากดปุ่ม เลข 3 นะครับ ให้เราพิมพ์เลข 3 นะครับ พอเราพิมพ์เลข 3 แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ เพื่อที่จะลบค่า Register ต่างๆของโปรแกรมออกนะครับ เมื่อลบค่า Register ต่างๆของโปรแกรมออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ให้เรากดปุ่มอะไรก็ได้นะครับ เพื่อปิดโปรแกรมนะครับ อันนี้มันยังไม่ปิดนะครับ เราก็มันจะกลับมาหน้านี้เลือกนะครับ เราก็คลิกที่กากบาทปิดไปนะครับ จากนั้นเราก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ แล้วเราก็ทำการ restart เครื่องหนึ่งทีนะครับ พอเรา restart เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม Internet Download เดิมที่เราใช้งานอยู่นะครับ มันก็จะถูกลบออก แล้วก็ค่า Register ต่างๆนะครับ ก็จะถูกลบออกด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ทำการลงโปรแกรม Internet Download Manager ใหม่นะครับ เพื่อที่จะใช้งานเป็นรุ่นทดลอง 30 วันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะใช้งานโปรแกรมนี้ใช้ในการช่วยดาวน์โหลดไฟล์หรือโปรแกรมต่างๆ หรือไฟล์วิดีโอต่างๆ ได้นะครับ เมื่อมันครบ 30 วันแล้วนะครับ มันก็จะไม่สามารถใช้งานดาวน์โหลดได้อีกนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ทำแบบเดิมที่ผมได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นคลิปอีกหนึ่งทีนะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปในช่องของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง Windows DIY ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ